ครับนี่คือความเงียบนะ ของวัดแห่งนี้นะครับ เพราะว่าเป็นวัดป่าจริงๆนะฮะแม้ว่าจะ ก็ไม่ได้ห่างเมืองมากมายอะไรนะครับแต่มีความเงียบจริงๆนะเพราะว่าพระเนี่ยจะปฏิบัติธรรมของท่านนะ จะมีเขตของกุฏิสงฆ์นะอยู่ด้านหลังตรงเนี้ย คือต่างองค์ก็ต่างปฏิบัติธรรมของท่านไปอ่ะแล้วก็จะเงียบๆอย่างเงี้ย เป็นป่าครับ สมกับเป็นวัดสายหลวงปู่มั่นนะใครที่มาเนี่ย โอ้ติดใจอ่ะเงียบสงบดีนะเพราะว่าอะไรนะเพราะว่า ด้านบนเจดีย์นะครับเจดีย์ภูริทัตตะเจดีย์เนี่ย สามารถไปนั่งปฏิบัติธรรมกันได้นะ ภาวนากันเองอะครับพุทโธกันเองอะแล้วก็มีพัดลมให้ด้วยแล้วก็มีที่นั่งนะที่นั่งนุ่มๆอ่ะ ให้นะทางวัดจัดให้นะครับส่วนพระเนี่ยท่านไม่ค่อยเห็นหรอกครับเพราะว่าท่านก็ปฏิบัติของท่านไป สวัสดีครับก็ นานๆทีให้เห็นหน้าเห็นตากันหน่อยเนาะเห็นกันไหมนี่ นะ แต่อาจจะมืดหน่อยเนาะ อาจจะเสียงเบาด้วยนะเพราะว่าผมไม่ได้เอาไม่มีไมค์นะไม่มีไมค์ ช่อง FaithThaiStory ครับผมก็แอดมินตั้มนะครับ วันนี้พามาที่ วัดป่าภูริทัตตธีราวาสไม่ใช่สิ มาที่วัดป่าภูริทัตตปฏิปทารามปทุมธานีครับอำเภอสามโคกนะครับ วัดแห่งนี้ครับอดีตก็คือหลวงปู่เจียท่านเป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่นี่ครับท่านเป็นพระอุปถากหลวงปู่มั่นเป็นลูกศิษย์หลวงปู่มั่นนั่นเองครับ ก็มีลูกศิษย์น้อยรายนะครับที่จะกล้าเถียงหลวงปู่มั่นนะหนึ่งในนั้นก็คือหลวงปู่เจียนี่เองนะครับที่กล้าเถียงหลวงปู่มั่นนะฮะหลวงตามหาบัวก็เล่าให้ฟังนะครับ สมัยที่ หลวงปู่เจียท่านจะเดินทางมาฝากตัวเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่มั่นนั้นนะครับท่านเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่กงมาจิรปุญโญแล้วก็ท่านพ่อลีธรรมทโรนะฮะ ก็บวชที่จันทบุรีนะทีนี้ท่านก็จะออกมาหาหลวงปู่มั่นนะฮะหลวงปู่กงมาท่านก็ทัดทานไว้ว่าอยู่กับหลวงปู่มั่นไม่ได้หรอกเพราะว่าหลวงปู่มั่นนั้นท่านเคร่งครัดอะไรอย่างเงี้ยว่าไปนะครับ ทีนี้หลวงปู่เจียท่านก็บอกว่า หลวงปู่มั่นท่านก็คนผมก็คนทำไมจะอยู่ด้วยกันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ พอมาปฏิบัติด้วยกันกับหลวงปู่มั่น แรกๆก็ตะกุกตะกักหน่อยนะครับเพราะว่าหลวงปู่เจีย คือเจอความเคร่งครัดของหลวงปู่มั่นหลายๆอย่างนะครับแล้วก็แต่ก็สามารถที่จะ ปฏิบัติธรรมกับหลวงปู่มั่นได้นั่นเองนะ ครั้งที่อุปถากกับหลวงปู่มั่นอยู่นะฮะก็ได้ ท่านก็ได้ฟันกรามของหลวงปู่มั่นที่หลุดออกมาอย่างธรรมชาตินะครับ ก็เลยมาสร้างเจดีย์องค์นี้ขึ้นมานะครับเจดีย์เรียกว่าเจดีย์ชื่อว่าภูริทัตตะเจดีย์นะฮะ ประดิษฐานพระทันตธาตุของหลวงปู่มั่นนั่นเองนะมีหลวงตามหาบัวท่านก็เดินทางมาเปิดให้นะครับในพิธีเปิดให้ ก็ยังคงอยู่ที่ วัด ป่าภูริทัตตปฏิปทารามนะจังหวัดปทุมธานีครับอำเภอสามโคกนะฮะ มาคุยกันต่อครับเกี่ยวกับการทำบุญนะ พอดีก็มีแฟนเพจแล้วก็หลายๆท่านนะสนใจแล้วก็มีปัญหา ข้องใจเกี่ยวกับการทำบุญนะเนื่องจากว่าปัจจุบันนี้ต้องเข้าใจนะครับว่า ศาสนาคำสอนต่างๆไม่ได้เสื่อมนะแต่คนมันเสื่อมไปเยอะนะครับ แล้วก็ทำให้หลายๆคนนั้นก็เสื่อมศรัทธาต่อพระพุทธศาสนาไปเยอะเช่นกันนะหลายคนถึงขนาดที่ว่า ไม่ทำบุญที่วัดนะฮะ ไปทำบุญ บริจาค ให้สุนัขบ้างให้เด็ก ที่ยากจนบ้างนี่ก็เป็นสิ่งที่ดีครับ ก็ไม่ได้บอกว่าไม่ดีอย่างไรนะครับแต่ก็จะ พูดคุยวันนี้ให้เข้าใจนะครับว่า บางคนเนี่ยบอกว่าการทำบุญอย่างไรให้ได้เยอะนะเกี่ยวกับการทำบุญนะว่าอานิสงส์แบบไหนมันถึงได้เยอะคือการทำบุญเนี่ยต้องเข้าใจหลักการก่อนนะครับว่า มันมีหลายระดับถ้าเกิดพูดการทำบุญนะการทำบุญก็มีทานศีลแล้วก็ ภาวนาใช่ไหมครับ ถ้าเกิดพูดเปรียบเทียบให้ง่ายๆนะครับก็คือว่าความยากมันต่างกัน อย่างการให้ทานมันทำง่ายใช่ไหมฮะมันก็ได้บุญที่ระดับ ล่างๆนะครับไม่ได้ที่ได้เยอะเท่ากับการรักษาศีลแล้วก็ภาวนา ถ้าเกิดว่ารักษาศีลเนี่ยมันก็ยากขึ้นเพราะว่าเป็นการ ละการทำบาปใช่ไหมครับ แล้วก็การภาวนานะครับนั่งสมาธินี่โอ้โหบางคน5ทีนี่ก็โอ้โหหงุดหงิดใจแล้วนะครับไม่เหมือนการเล่น Facebook สแคทเล่นนะ มันก็เลยมีความแตกต่างกันนะในเรื่องบุญแต่วันนี้เราจะมาคุยเรื่องการทำทานนะหลายคนนี่จะไม่ทำทานกับวัดแล้วนะเพราะว่ามีความ เขาเรียกว่าไงขาดศรัทธานะต่อพระสงฆ์หลายๆรูปนะที่เกิดข่าวต่างๆมากมายนะ แต่ผมก็จะบอกนะครับว่า เรื่องการให้ทานเนี่ย มันมีผลนะอานิสงส์ที่แตกต่างกันนะพูดถึงหลักการก่อนนะครับแล้วก็ขอให้เปิดใจให้เข้าใจหลักการด้วยนะครับว่า ทานเนี่ย จะให้ผลขึ้นกับคุณธรรมของผู้รับ นะฮะ ความหมายคืออย่างไร ถ้าเกิดว่าเราให้ทานกับสัตว์เดรัจฉาน เทียบกับ ให้กับมนุษย์ การให้ทานกับมนุษย์เนี่ยจะได้อานิสงส์ที่มากกว่า พอเข้าใจอยู่ใช่ไหมครับพูดถึงจำนวนถ้าเกิดพูดเป็นเงินนะจำนวนเงินเท่าๆกันเช่น100 บาท ให้สัตว์พิการกับเงิน100 บาทให้ผู้ยากไร้ เงิน100 บาทตรงนี้นะครับการทำบุญกับผู้ยากไร้เนี่ยจะได้บุญที่มากกว่าเช่นกันครับถ้าเกิดว่าเราทำบุญกับพระสงฆ์นะฮะยิ่งถ้าเกิดพระสงฆ์รูปนั้นๆนะครับ ได้บรรลุธรรมในขั้นต่างๆเนี่ย จะยิ่งมีอานิสงส์มากขึ้นนะครับเพราะว่าคุณธรรมที่มากขึ้นนั่นเอง นะที่ผมบอกอย่างนี้นะครับนี่คือหลักการของการทำบุญนะครับทีนี้หลายคนบอกว่าอย่างเงี้ยไม่ศรัทธาเลยอ่ะไม่อยากไปทำบุญกับพระอะไรอะไรแล้วอะไรอย่างเงี้ยจะจัดการยังไงแต่อยากทำบุญกับพระพุทธศาสนา ผมก็อยากจะชี้แจงว่าวิธีการทำบุญเราต้องชาญฉลาดนะครับ เพราะว่าการทำบุญกับพระพุทธศาสนาเนี่ยมีอยู่หลากหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นการให้ทานทั่วๆไปนะครับการตักทำบุญตักบาตรนะครับการถวายสังฆทานผมจึงขอแนะนำว่า ควรที่จะ นำปัจจัยนั้นไปถวายสังฆทานจะดีกว่านะครับเช่นเรามาที่วัดแห่งนี้ใช่ไหมครับไปขึ้นไปบนเจดีย์แห่งนี้นะเจดีย์ ภูริทัตตะ เจดีย์นะที่วัด ที่ปทุมธานีเนี่ย เราก็เขียนซองนะครับว่าบุญนี้นะครับขอถวายเป็นสังฆทานแด่คณะสงฆ์วัดป่าภูริทัตตปฏิปทาราม นะฮะ อานิสงส์ของสังฆทานนั้นจะมีมากนะครับเพราะว่าเป็นการให้แก่คณะสงฆ์ทั้งวัด นะคิดซะว่าทำเป็นสังฆทานนะครับเราไม่ได้เจาะจงพระรูปใดรูปหนึ่งนะบางคนเข้าใจผิดคิดว่าสังฆทานนี่คือว่าไปซื้อถังมาใช่ไหม ซื้อถังมาแล้วก็ไปถวายพระรูปใดรูปหนึ่งอย่างเงี้ยไม่ได้นะฮะอันนั้นไม่ใช่สังฆทานนะครับ นอกจากว่าปัจจัยนั้นนะครับจะเป็นของสงฆ์ทั้งคณะเป็นพระที่รับแทนแล้วก็เป็นคณะสงฆ์ทั้งคณะนี้โอเคแต่ถ้าเกิดว่าเราไปซื้อถังแล้วคิดว่าเป็นสังฆทานแล้วก็ถวายพระรูปใดรูปหนึ่งเนี่ยเป็นการเจาะจงพระรูปนั้นนะฮะอันนี้ไม่ถูกต้องไม่เกี่ยวกับสังฆทานแต่ถ้าเกิดว่าเราเขียนแค่ซองเนี่ยเขียนซองเลยนะครับบริจาคปัจจัย100 บาทเป็นสังฆทานแด่วัดทั้งคณะอะไรอย่างเงี้ยนี่เป็นสังฆทานเรียบร้อยนะฮะแล้วก็อานิสงส์ที่มากด้วย นะครับมากกว่าธรรมดานะครับการทำสังฆทานผมฟังธรรมะของหลวงพ่อฤาษีดำท่านก็บอกโหอานิสงส์เยอะเหลือเกินเกี่ยวกับสังฆทานนะก็เลยจะแนะนำประมาณนี้นะครับทำบุญอย่างไร ในสภาวะจิตที่เราไม่อยากทำบุญกับศาสนาเลยเนี่ยนะครับทำให้มันได้ผลดีๆนะครับทำอย่างไรผมก็แนะนำประมาณนี้นะฮะยังไงก็ มี คำแนะนำเพียงเท่านี้นะฮะยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับช่องบน YouTube FaithThaiStory มีเรื่องราวดีๆอย่างไรก็จะมาแนะนำเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็เป็น วัดครับ มาเที่ยววัดป่านะฮะ เป็นเจดีย์ บรรจุทันตธาตุนะครับพระทันตธาตุของหลวงปู่มั่นนะครับ วัดป่าภูริทัตตปฏิปทารามครับ เรียนเชิญมาเที่ยวกันนะครับขึ้นไปปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิกันได้ครับด้านบนนะ มีที่นั่งรองนั่งแล้วก็พัดลมให้ด้วยนะ ก็สวัสดีครับ